รบแล้วจบไหมคะตอนนี้คือถ้าฟังเสียงจากชาวบ้านจริงๆก็บอกว่าเอาให้จบอะไรอย่างเงี้ยมันจะจบได้จริงหรือเปล่าคะอาจารย์คะ
เอ่อครับเอ่อ คือคือจบแบบเบ็ดเสร็จจริงๆเลยเนี่ยนะครับสิ้นสภาพภัยคุกคามเลยเนี่ย
อืม
คงจะยากถ้าภัยคุกคามทางการเมืองโดยเฉพาะจากสองพ่อลูกนั้นไม่หมดไปนะครับ
อืม
แต่ว่าเราจะสามารถยืดเวลาแล้วก็ทำให้ภัยคุกคามตามแนวชายแดนลดลงไป ได้เยอะนะครับในช่วง หนึ่งถึงสาม ปีข้างหน้าถ้าปฏิบัติการครั้งนี้สำเร็จนะครับ
อืม
หมายความว่าถ้าเราสามารถตัดตอนให้ให้อาวุธ ที่มีอานุภาพทำลายร้ายแรง กับประชาชนหมดไปนะครับ หรือว่าหมดไปจำนวนมากนะครับแล้วเขาไม่สามารถเติมเข้ามาหรือส่งกำลังบำรุงเข้ามาได้นะครับการทำลายถนนหนทางการทำลายฐานที่ตั้งที่เขาจะฟื้นตัวกลับเข้ามานะครับหรือว่าอย่างเช่นบริเวณเนินที่เป็นจุดสูงข่ม บริเวณรอบพื้นที่สำคัญอย่างเช่นปราสาทตาควายถ้าเราเข้าไปสถาปนาความ เข้มแข็งของเราหรือกำลังเราได้นะครับเขาก็กลับเข้ามาไม่ได้ตรงนั้นเราก็คงจะได้เปรียบนะครับไปอีกพักใหญ่ๆจนกว่าจะมีการเจรจากันนะครับในเรื่องการจัดทำหลักเขตแดนครับ
อืม